ลูกสาวนะคะ ชอบกินมาม่านะคะ กินข้าวเหนียวนะคะ ไก่ย่าง ไก่ทอดนะคะ ดูมาม่าเกาหลี เนี่ย สวัสดีค่ะ มาดูลูกสาวกินมาม่าเกาหลีนะคะ สวัสดีค่ะ ลูกสาวคนสวยนะคะ กินมาม่าเกาหลีนะคะ นะ ลูกสาวนะคะ ชอบกินมาม่านะคะ กินข้าวเหนียวนะคะ ไก่ย่าง ไก่ทอดนะคะ ดูมาม่าเกาหลี เนี่ย ลูกสาวสวยไหมคะ เพื่อนๆนะคะ น่ารักเนาะ
เพื่อนๆนะคะ เข้ามาทักทายกันได้นะคะ
นี่นะคะ เผ็ดไหม อืม นิดนึงนะคะ ไม่เผ็ดเนาะ เขาไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่พริกนะ ใส่ ใส่พริกนิดนึงนะคะ ใส่พริกไม่เยอะนะ ใส่พริกแค่นิดเดียวเนาะ เขาชอบกินนะคะ วันนี้ลูกสาวมาอยู่ด้วยนะคะ
ใครว่างก็เข้ามานะคะ ว่างก็มาทักทายนะคะ
กินแบบอร่อยเลย ใช้ไม้เอ๋ใช้ตะเกียบเป็นด้วยนะนะคะ ลูกสาวคนนี้เนาะ กินแล้วใช้ตะเกียบเป็นด้วย
ก็ มาขอแก้ตัวใหม่นะคะ
เพื่อนๆหิวตามไหมคะนะคะ สงสัยจะเผ็ดนิดนึง กินนมไปด้วยเนาะ เนี่ย อร่อยอร่อยเลย บอกสิมากินด้วยกันค่ะ
กินได้กัน
อืม มากินด้วยกันค่ะ เราก็พยายามที่จะสอนเขานะคะ ให้เขาพูดไทยเนาะ เวลาเขาไปเมืองไทยนะคะ เขาจะได้กินง่ายๆนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวดู เห็นไหม นี่นะคะ พูดเกาหลีเนาะ มาม่าเกาหลีนะคะ
ใครว่างก็เข้ามานะคะ ใครว่างก็เข้ามาเนาะ
เขาเป็นเด็กน่ารักนะคะ หวัดดีด้วยนะ เด็กน่ารัก เขาจะอ่าเผ็ดนิดนึงนะ วันนี้เขามาอยู่ด้วยนะคะ มาอยู่สัก อ่า ประมาณ สองสามวันนะคะ วันนี้ไปเล่นน้ำมาเนาะ ไปเล่นน้ำที่ อ่า สวนสนุก น้ำมานะคะ กับลูกชายนะคะ กับลูกชายเนาะ ก็กลับมาก็หิวนะคะ ก็เลยมาทำมาม่ากินเอง อันนี้เขาทำกินเองนะคะ อาติ๋มไม่ได้ อ่า แม่ไม่ได้ทำให้นะ เขาต้มเขาทำอะไรกินเองเลย เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ อยากกินมาม่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะทำกินเองนะคะ เนี่ย หิวตามไหมคะ มาม่าเกาหลีกับเด็กฝรั่งนะคะ ลูกใครเคยกินบ้างคะ เป็นมาม่าเกาหลีเนาะ อ่า ออกเผ็ดนิดนึงนะคะ เขาจะชอบเผ็ดนิดนึงนะคนนี้ กินได้นะคะ แต่คนนี้เขาไม่ค่อยชอบเนื้อนะคะ ไม่ค่อยชอบหมูไก่นะคะ ส่วนมากจะเป็น อ่า อ่า เป็นผักมากกว่านะคะ พวกผัก พวกสลัดอะไรเงี้ยค่ะ หมูไก่เขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กินพวกผัก
ว่างก็มาคุยกันนะคะ มาพูดมาคุยกันเนาะนะคะ
เผ็ดนะคะ เผ็ดด้วยกินนมด้วย <laughs> อิ่มไว <laughs> อืม นะคะ อิ่มไวเนาะ นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ Wanida in Norway ค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสิ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีนะคะที่เข้ามาคนแรกเลยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อ่า ไม่